สนับสนุนรายการโดย ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
รัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลนายกบิ๊กตู่ดาหน้าออกมาปฏิเสธงานเลี้ยงกระชับมิตรค่ำนี้ไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณยุบสภาหนีการซักฟอกแต่ประการใด อาจารย์อานนท์บอกคำพูดของตะวันที่โดนจับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หลังเจตนาปั่นป่วนขบวนเสด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีในการพระราชทานเพลิงศพนั้นสามารถนำไปสู่การดำเนินคดีกับเจี๊ยบอมรัตน์ได้ ทันทีที่ลาออกจากรองผู้ว่ากทมสกลทีพัทยกุลขึ้นแบนเนอร์ใน เฟซบุ๊ก เป็นภาพนั่งบนเก้าอี้ชูกำปั้นมีข้อความว่ากรุงเทพดีกว่านี้ได้ใช้สีโทนฟ้าเขียวใสๆวัยรุ่นชอบ การเจรจารอบสามเพื่อยุติสงครามยูเครนรัสเซียเสร็จสิ้นลงแล้วที่เบลารุสยังคงเน้นในเรื่องทางเดินมนุษยธรรมเป็นหลักที่มีกรอบชัดเจนมากขึ้นว่าจะมุ่งไปประเทศไหนที่ไม่ใช่เบลารุสและรัสเซียส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนและรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเตรียมพบหารือรอบสี่ที่ตุรกี เยอรมนีเตือนอย่าคิดคว่ำบาตรด้านน้ำมันและก๊าซกับรัสเซียหวั่นกระทบความมั่นคงด้านพลังงานของยุโรปส่วนของไทยน้ำมันขึ้นแก๊สขึ้นทองขึ้นแต่หุ้นร่วง เยอรมนีและเนเธอร์แลนด์ไม่ต้องการให้เริ่มการพิจารณายูเครนเป็นสมาชิก อี ยู เพราะยูเครนเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในยุโรปและเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการทุจริตมากที่สุดในโลกด้วย จีนประกาศตัวพร้อมเป็นคนกลางเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างยูเครนกับรัสเซียขณะที่สหรัฐกลับลำจะเริ่มคว่ำบาตรเวเนซุเอลาที่เคยกล่าวหาว่าเลือกตั้งทุจริตเพราะหวังใช้น้ำมันสำรองที่เวเนซุเอลามีมากมาย เที่ยงโน้นเที่ยงไหนไม่เท่าเที่ยงที่นี่เที่ยงททบห้ากับอัญชลีไพลีลักษณ์กิติมาธารารัตนกุลวันนี้ไปชมภาพการอพยพของประชาชนยูเครนบนเส้นทางแห่งมนุษยธรรม สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยงททบ ห้า อัญชลีไพรีรักษ์ค่ะ
กิติมาธารารัตนกุลค่ะ
เจอกันที่ช่อง ห้า ทุกวันตอนเที่ยงนะคะ เปิดช่อง ห้า ดูที่ช่อง ห้า ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราเริ่มต้นด้วยการเจรจาเรื่องยูเครนกับรัสเซียค่ะ ซึ่งตั้งแต่รัสเซียนั้นบุกเข้าไปที่ยูเครนเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นมาจนถึงวันนี้ การเจรจาผ่านไปเป็นรอบที่ สาม แล้วล่ะค่ะ รอบที่ หนึ่ง กับ สอง ที่เบลารุสนะคะ ต่างเมืองกัน แต่รอบที่
ค่ะ
สาม นั้นไม่บอกว่าเป็นที่ไหน รอบที่ สี่ ก้าวต่อไปจะเป็นที่ตุรกีค่ะ ซึ่งจะเป็นระดับรัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครน และรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย เรามาดูผลการเจรจารอบที่ สาม กันนะคะ เพราะเรื่องนี้เกี่ยวพันกับเราทุกคนทุกครัวเรือน เพราะกระทบกับเรื่องน้ำมันแก๊ส แล้วก็วันนี้เนี่ยน้ำมันพุ่งขึ้น แก๊สพุ่งขึ้น
ค่ะ
ทองพุ่งค่ะ ทองขึ้นวันหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นสิบสิบรอบ ขณะที่คุณกำลังจะเอาทองไปขายเนี่ยทองมันจะขึ้นขึ้นขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ทองขึ้นหุ้นร่วง
ค่ะ
และคนก็ตกอกตกใจกัน วันนี้อเมริกานั้นกำลังจะไปขอน้ำมันสำรองที่เวเนซุเอลาค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อเมริกาเคยคว่ำบาตรเวเนซุเอลา เพราะกล่าวหาว่าการเลือกตั้งของเวเนซุเอลานั้นเต็มไปด้วยการทุจริตและไม่เป็นประชาธิปไตยแบบที่อเมริกาได้ตั้งธงเอาไว้ พอถึงคราวนี้นั้นตกใจเรื่องน้ำมัน เรื่องแก๊ส ก็บอกว่าการเลือกตั้งนั้นเนี่ยพอรับได้จะกลับเอาน้ำมันที่เวเนซุเอลาซะอีกแล้ว เรามาดูการเจรจารอบที่สามกันก่อนนะคะ การเจรจารอบที่สามนั้นเนี่ยยังคง